ดีค่ะ
โอ้เอาขวดน้ำไปทำไมล่ะ
เอามากิน
โอ้โห เอามากินเลยเหรอลูก พากันมาอะไรคะ
มาปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยยังปลูกแล้วยังมีที่ปลูกหรือยัง
ยังไม่
หรือว่ามาดูน้ำเฉยๆ
มาดูน้ำค่ะ คุณอิ่มแล้วไปตรงนู้นกันไหมตรง
<laughs> ไปตรงที่เขียวๆไหมนู่นนู่นนู่นไปเกาะ ไปตรงที่เกาะน้อยๆน่ะ
นู้นเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันเหมือนร่างปลาเลยอะปลาใหญ่ยักษ์อะ
เหรอ เนี่ยมาตรงเนี้ย เนี่ยยายว่าจะตัด กอไผ่นี่ออกกอบงหวานนี่ออกแล้วก็กอบงขมตัวนี้ก็เอาออก เนาะ
แจก อู้
แล้วต้นไม้ยาง ยายว่าจะเอาเชื้อเห็ดมาใส่อีก
ว้าว ฉันอยากเข้าตรงนี้
ตรงเนี้ยมันน่าเย็นดีเนี่ย มันเขียวอ่ะ
เธอมาตรงนี้
มาลงมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เธอมาตรงนี้ โอ้ยลงไม่
มาตรงนี้ตรงนี้
ช่างเถอะ
ลงได้ไหม โอ้ย คนในเมือง <laughs> นั่งก่อนเหรอ
แป๊บนึงมันมีอะไรติดไม่รู้
เอาถอดรองเท้าก่อนแล้วค่อยเดินลงมาลูก คนสำหรับคนอยู่ดงอยู่ป่า
เอื้อ
โดดตามยายได้เลย <laughs> อ้าวนั่งทีนี้ นั่งเย็นๆค่ะ
ยายหนูปีนได้ไม่ต้องจับเลยนะเนี่ย
หรอ เอาทีนี้ พากันมาเต้นทีนี้ไม่ต้องถือขวดไปวางไว้ตรงนี้ลูก เนี่ย เอาเต้นเอาคลิปหน่อยสิ เอ้ยไม่ต้องลงห้วยนะขี้เกียจลงไปงมลึกขนาดไหนก็ไม่รู้
เอาหนู
อย่าลงไปนะอย่าลงไปนะ
ไม่ลงหรอกหนูมานั่งดู
ลึกนะลึกนะเพราะว่ามัน เขาจกดินขึ้นมาเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่ก่อนมัน อยู่แค่เนี้ยเตี้ยๆแล้วทีนี้มันขึ้นไปสูงไง
แค่ประมาณครึ่ง เอวเหรอตรงเอวอะ
อุ้ยไม่ได้ แต่ก่อนมันครึ่งเอวตอนนี้มันท่วมหัวแล้วมั้งน่ะ
โอ้ยยายไม่ถึงท่วมหัวหรอกตายแล้วมั้งน่ะ
<laughs> โอ้ยดูรังมดแดง นู่นอยู่ต้นยางนู่นยอดมันน่ะ
แล้ว
โอ้ยมันขึ้นสูงจังเลยน่ะ
โอ้ตรงนั้นไง
นั่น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 
ตรงนั้นน่ะที่มันเป็นวงกลมอ่ะ
ใช่ เป็นวงกลมนั่นแหละ โอ้ยมันอยู่สูงมากเลยเดี๋ยวยายจะหาไม้มาแย่ไข่มดแดง
ยายจะกินมดแดง
ขึ้นกกโพกกว่า
เธอเอา
ไปหาแย่ไข่มดแดงเหมือนก็ว่านะ
โอ๊ย
<laughs>
ผมอิ่มแล้วว่าเอาอันนี้นั่ง
มาแล้วขึ้นมาอยู่ตรงนี้ลูกจะไปตรงนั้นมันแดดเห็นไหมล่ะ มาเร็ว
อยากกิน
เนี่ยตรงนี้
อยากกินสาหร่ายทะเลอ่ะสาหร่ายแม่น้ำอ่ะ
มันเขียว เขียวงามเหลือเกินอ่ะ
ยาย
หืม
อยากกินสาหร่ายแม่น้ำอ่ะ
สาลาย <laughs> เดี๋ยวยายจะให้เขาเอามาขายให้ เทาอ่ะ เทาใช่ไหม ไม่ใช่สาหร่ายเหมือนที่เขามาขายเป็นซองเด้อ
นั่นแหละหนูอยากกินเท้า
มันเป็นซองเด้อ มีแต่แบบไอ้นั่นเอาโหยายเอาสีสำราญมา2 ขวดเลยเหรอ ขวดละครึ่ง <laughs> ขวดใหม่ไม่ได้เอามา
กิน
อุ้ย3เลยเหรอ
โอ้
ป้า
อะไร
อ๋อ สงสัยตัวนี้ตัวใหม่ ตัว3
สีสำราญ
สีสำราญ
เอาอะไรมา
<laughs> ยา
ยาสีสำราญ
หอมยาหอม สีสำราญเอาเห็นตะขา ให้เห็นหน้าหน่อยโอ้ไม่ใช่อันนี้ก็ครึ่งหนึ่งสงสัยเอาของตามาอีก
อุ้มอิ่ม นี่ไง อุ้มอิ่มก้มลงอย่างเงี้ย
เข้าไปร่มตรงนั้นมันร่มไป
อย่างนี้
ตรงนี้มันแดดลูก
อุ้มอิ่ม
นั่งเห็นแดดอยู่นั่น
ปะ
เออนั่งตรงเขียวๆนู่นลูกมันจะได้ เออขยับไปนิดนึงตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อ่ะ โอ้โห ถ้าเต้นน่าจะสวยนะ ถ้าเต้นนะลองเต้นสิ ขึ้นกกโพกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดง เอ้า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  ขึ้นละกกโพกกว่า ไปหาแย่ไข่มดแดงตึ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 งเฮ้ยอย่าลงไปห้วยนะ
โอ้ เฮ้ยยายหนูเห็นอะไรตรงนู้นด้วยอ่ะตรงเนี้ยแหละ
เห็นอะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสีน้ำตาลอ่ะ
ฮะ
ตัวในน้ำอ่ะในน้ำอ่ะ
อะไรเห็นไม่มีปิงหรอกแต่ก่อนนะปิงเยอะ
แต่มันไม่มีปิงอ่ะ
แต่ก่อนยายถ้าเขาผัดเนี่ยโอ้ยเอามือจุ่มลงไปก็มาจับแล้วมือเราอ่ะมันจะกินเลือด
หนูรู้แล้วแค่ฉีดแอลกอฮอล์มันก็ปล่อยเนี่ย
จ้างซะแหละ <laughs> มันเยอะ
แต่ก่อนอ่ะมันมีแต่
ตัวเท่านี้
เท่าเล็กๆอ่ะเนี่ยเท่านี้เท่านิ้วโป้งเนี่ย
ยาวนี่ โอ้ยกว่านั้น
เท่าเนี้ย
แคบดำแคบแดงเลยแหละ
เท่าเนี้ย
<laughs> โอ้ยตัวเล็กไป <laughs> เท่านี้โป้ง
เท่านี้เหรอ
โป้งเท้านั่นแหละเออ
เท่านี้เหรอ
โอ้ยนิ้วกลางไม่ใช่ เล็ก
อ่ะมันเล็กเกินไปเหรอ
ลูกมัน <laughs> เดี๋ยว ยายจะไปงัดเอา เง่า ไอ้ หน่อไม้บงหวานเนี่ยไปปลูก
ยายดูท่าหนูเต้นดิ
ท่าไหนท่าไหน
โอ้ย
<laughs> เอาใหม่สิท่าไหน ขึ้นกกโพกกว่า ให้หายายไข่มดแดง ตึกตึงตึง ตึกตึงตึง ตะลึงตึงตึง ตะลึกตึงตึง ตะลึกตึงตึง ตึงตึง ตะลึงตึงตึง ตะลึงตึงตึง ตึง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  ตึงตึง ตึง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  ตึง ชิว อุ๋มอิ๋มล่ะ ท่าอุ๋มอิ๋มทำยังไง ท่าหนู มีท่าไหม เอาแข่งสิ แข่งสิ แข่งกัน ขึ้นละกกโพกกว่า ไปหายายไข่มดแดง ตึกตึงตึง ตึกตึงตึง ตะลึงตึงตึง ตึงตึง ตะลึงตึงตึง เอ้ย